สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทั้งช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนะครับเด้อ พามาเฮ็ดน้ำหมักงัวอ้วนพี่น้อง น้ำหมักไว้ให้งัวกิน มันอ้วน ดีเด้อพี่น้องน้ำหมักนี่ น้ำหมักมีหยังแหน่ก็สิเบิ่งพาเบิ่งอันวัตถุดิบเด้อพี่น้องเด้อที่เอามาเฮ็ดน้ำหมัก ก็สิมี แป้งพี่น้อง แป้งข้าวเหนียวถุงหนึ่งโลหนึ่งพี่น้อง แล้วก็สิมี ยีสต์ เฮ็ดขนมปังพี่น้องยีสต์งัวยีสต์ให้งัวก็ได้ไม่มียีสต์ขนมปัง ยีสต์งัวกินโดยตรงก็มีเด้อพี่น้องเลยแต่ว่าผมเรียกเอายีสต์เฮ็ดขนมปังพี่น้อง ยีสต์ถุงหนึ่งก้อนหนึ่งพี่น้องแล้วก็ขี้มินบดพี่น้อง ขี้มินบด2ถุงพี่น้อง รวมแล้วมันก็จะเป็นเครื่องโลพี่น้อง ขี้มินเครื่องโล แป้งนี่โลหนึ่งเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ ยีสต์นี่ก้อนหนึ่งพี่น้อง แล้วก็มีนมแมวพี่น้องมีนมแมว2ขวด นมแมว2ขวดแล้วก็ ปุ๋ยยูเรียพี่น้อง ปุ๋ยยูเรีย3กิโล แล้วข้าวต้มเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ข้าวต้ม ต้มข้าวพี่น้องต้มข้าวปลายก็ได้ต้มข้าวเหนียวพี่น้อง หม้อใหญ่หนึ่ง ก็สำหรับงัวอันที่อันงัวขุน หันงัวขุนจังใส่เด้อพี่น้องเด้อปุ๋ยยูเรีย ถ้าเป็นงัวแม่พันธุ์บ่ต้องใส่พี่น้องถอดออกปุ๋ยยูเรียบ่ต้องใส่ ก็มีถังน้ำพี่น้อง ถังน้ำนี่ ถังน้ำ200ลิตรเด้อพี่น้องเด้อ ที่แรกเขาเติมน้ำเข้าไปก้อนเครื่องถังก่อนพี่น้อง บัดเฮ็ดแล้วเขายังเติมน้ำให้มันเต็มถัง แล้วก็สิเบิ่งมาเบิ่ง ขั้นตอนเบิ่งวิธีทำเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง สำหรับน้ำหมัก เฮ็ดให้งัวอ้วนพี่น้อง กินนี่ภายใน15มื้อนี่เห็นผลเลยพี่น้องงัวสิใสขึ้นเหลี่ยมขึ้น สำหรับงัวขุน ใส่ยูเรียหันบ่แม่นงัวขุนเป็นงัวแม่พันธุ์นี่ บ่ต้องใส่ยูเรียเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมสิพาเฮ็ด น้ำหมักงัวอ้วนพี่น้อง เอามาหดฟางหดฟางเด้อพี่น้องเด้อ หดฟาง หดฟางให้งัวกินพี่น้อง เพิ่มโปรตีนพี่น้องในฟาง เพราะว่าในฟางมันสิบ่มีโปรตีนเด้พี่น้องบ่มีโปรตีนหยังโปรตีนมีกันหน่อยๆแต่ว่าเราเฮ็ดน้ำหมัก งัวอ้วนนี่มาหดนี่ มันสิมีโปรตีนขึ้นพี่น้อง เฮ็ดให้งัวกินแล้วก็อ้วน กินอ้วนถ้าเรากินฟางซื่อๆนี่สิบ่อ้วนเด้พี่น้อง ถ้าเราเฮ็ดน้ำหมักงัวอ้วนมาหด หนึ่งก็งัวก็กินดีเด้พี่น้องเด้อ สองก็เฮ็ดให้งัวอ้วนพร้อมพี่น้อง งัวอ้วน ก็เฮ็ดให้งัวกินอันเฟืองดี หลังจากงัวที่บ่กินเฟืองบ่ดีถ้าเราเฮ็ดน้ำหมักหดแล้วนี่ มันสิกินเฟืองดีเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันหอมเด้ มันหอม มันก็มีส่วนผสมหลายๆอย่างเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนผสมของมันมันก็มี พวก ยีสต์เฮ็ดขนมปังพี่น้องหรือว่ายีสต์หมักมันให้งัวก็ได้ยีสต์เฮ็ดเฉพาะให้งัวกินเป็นยีสต์ ก็ได้แล้วก็มีแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียวก็มีขมิ้นเด้อพี่น้องเด้อขมิ้นนี่ก็แก้รักษาท้อง ลำไส้อักเสบท้องผูกท้องเสียเด้อพี่น้อง ขมิ้นนี่มันสิใช้ในการรักษาแผลในลำไส้พี่น้องก็เป็นท้องผูกท้องเสีย ก็มีส่วน ก็มีขมิ้นเด้อพี่น้องเด้อก็เป็นส่วนผสม มีนมแมว นมแมวเฮ็ดให้หอมพี่น้องนมแมว นมแมวก็มีกากน้ำตาล กากน้ำตาลนี่ก็เฮ็ดให้มีรสชาติ หอมหวานพี่น้องแล้วก็มีปุ๋ยยูเรีย ถ้าเป็นงัวแม่พันธุ์เราอย่าใส่ปุ๋ยยูเรียเด้อพี่น้องเด้อถ้าเป็นงัวแม่พันธุ์ ถ้าเป็นงัวขุนเราก็ใส่ปุ๋ยยูเรีย การให้กินเราก็หดฟางพี่น้องหดฟางเวลาเราเอาฟางให้งัวกินเราอย่าให้ แต่ฟางซื่อๆเราก็มีน้ำหมักมาหด งัวมันก็สิได้มีโปรตีนมันก็สิได้อ้วนพี่น้อง แล้วก็หญ้าเนเปียสับ ก็หดแล้วก็พวก เราได้เศษพวกอันมันกากมันเปลือกมันพี่น้อง เปลือกมันเราก็เอาอันนี้น้ำหมักอันนี้หด มันก็เพิ่มโปรตีนเฮ็ดให้งัวกินดีกินมันหอมพี่น้อง งัวก็อ้วนดีเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเราเอาน้ำหมักงัวอ้วนนี่มาหดฟางนี่ งัวมันสิกินฟางดีเด้อพี่น้อง กินดีแล้วก็งัวนี่ก็อ้วนเด้อพี่น้องเด้ออ้วน เพราะว่างัวถ้าเราให้แต่ฟางซื่อๆนี่ให้มันกินนี่มันสิบ่ค่อยอ้วนเด้อพี่น้อง เขาต้องมีน้ำหมักเฮ็ดน้ำหมักงัวอ้วนมาหดให้มันกิน ก็กินดีพร้อมก็อ้วนพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งวิธีเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อก็คอยติดตามรับชมไปนำกันนี่ล่ะเบิ่งหันผู้ใดสนใจก็เอาไปเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นตอนต่อไปผมสิพาเบิ่งวิธีทำนะครับเด้อ ก็มาเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันนะครับเด้อก็ให้ลูกชายถ่าย ลางเที่ยก็บ่เห็นฮอดหัวพี่น้องมันถ่ายเด็กน้อยมันถ่ายวิดีโอมันก็ถ่ายบ่ค่อยเก่งปานใด ก็สิพามาเบิ่งวิธีทำ เบิ่งไปพร้อมๆกันนี่เด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้เป็นอันนั้นแป้งเด้อพี่น้องเด้อ แป้งสิงคโปร์ เฮ้ยแป้งข้าวเหนียวพี่น้อง <laughs> แป้งสิงคโปร์ผิด แป้งข้าวเหนียวถุงหนึ่งโลหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาไม่ไก่ ไปได้พี่น้องเทลงไปเลยนี่แป้งถุงหนึ่ง เทลงไปในถังเฮานี่แหละ ให้เบิดถุงเลยพี่น้อง หลังจากเขาเทแป้งลงแล้วเรียบร้อยก็คนเด้อพี่น้องเด้อ คน หันเฮาบ่คนนี่แป้งมันสินอนพื้นนี่พี่น้อง มันสิจับตัวเป็นก้อน หันจับตัวเป็นก้อนแล้วบ่ละลายเด้พี่น้องเป็นก้อนเด้ เฮาคนให้มันละเอียดเลยพี่น้องเด้คนกะว่าให้มันแตกๆ คนเด้อพี่น้องเด้อคนให้มันละเอียดเบิ่งคักๆใกล้มันนี่ซาวเบิ่ง ซาวเบิ่งกะว่าให้มันละลายน้ำให้ดีที่สุด คันเฮาบ่ซาวละลายแล้วน้ำแล้วมัน เป็นก้อนเด้พี่น้อง หลังจากเฮา ซาวถังเด้อพี่น้องเด้อ เอามาเทลงถัง สาเหตุที่บ่ให้เติมน้ำเต็มถังก็เพราะว่าหยังเฮาต้องเทน้ำเรื่อยๆพี่น้อง ตัวนี้เป็นยีสต์เฮ็ดขนมปัง หรือว่ายีสต์เฮ็ดอันมันหมักก็ได้พี่น้องยีสต์หยังก็ได้เขาแต่เป็นยีสต์อันนี้ผมใส่ยีสต์ขนมปัง ก็ใส่ยีสต์มันหมักก็ได้
โอ้จุมวนฝ่าวที่เด้
ลงให้เบิดพี่น้องลงให้เบิดเลย คนคือเก่าพี่น้อง หลังจาก เขาใส่อันนั้นแล้วเขาก็คนคือเก่าใส่ยีสต์ลงไปในน้ำคนเด้อพี่น้องเด้อ คนให้มันละเอียดคือเก่านั่นล่ะ ให้มันละลายดีๆ อันมันบ่ละลายแล้วมันสิจับตัวเป็นก้อนเด้พี่น้อง เฮ็ดแล้วเฮาได้2 ชั่วโมงพี่น้อง เฮ็ดได้2 ชั่วโมงใช้ได้เลยตัวนี้นั่น เพราะว่ามันเป็นยีสต์มันสิคือเหล้าขาวนี่พี่น้องคือเหล้าโทนี่แม่มันเป็นเหล้าขาว มันสิคือเหล้าโทเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเฮาคนให้มันละเอียดคักๆพี่น้อง
ก็ติดต่อไปกันเด้อ
ต้องถังคือเก่าแล้วพี่น้อง น้ำมันสิหลายขึ้นเรื่อยๆเด้
เดียวกันนั่นล่ะแม่
ขั้นตอนต่อไปใส่ขมิ้นเด้อพี่น้องเด้อขมิ้นบด ใส่เครื่องโล เครื่องโลต่อน้ำ200 ลิตรพี่น้อง
ตัวละจักบาทล่ะ
ซีเมนต์เลยนี่ มันก็เหียแน่แหละมันถุงมันแตก นี่พี่น้องเทลงไป ครึ่งกิโลเด้อพี่น้องเด้อซีเมนต์ครึ่งกิโล คนคือเก่า คนให้มันละลายน้ำพี่น้องละลายคือเก่านั่นแหละ หลังจากเขาก็เทลงถังคือเก่าเลยพี่น้อง อย่างที่สามเลยพี่น้อง สามอย่างแล้วพี่น้องสามอย่างแล้ว เอาแล้ว ขั้นตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้ออุปกรณ์วัตถุดิบต่อไป ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวหม้อขาวใหญ่หนึ่ง ต้มไว้แต่เมื่อวานพี่น้อง ให้มันเย็นเขาก็ได้ยังเอาลงเพราะฉะนั้นมันลวกมือ ข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียว คันบ่มีข้าวเหนียวเขาก็ไปเอา ข้าวปลายก็ได้พี่น้องคันเขามีข้าวอยู่เฮือนก็เอาข้าวอยู่เฮือนได้เลยพี่น้องที่บ่ได้ซื้อเขาเจ้า หลังจากเขาลงแล้วก็คนพี่น้อง บีบละลายคือเก่าล่ะ ทุกอย่างเฮ็ดขั้นตอนแบบเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ คั่นให้มันละลาย นั่นที่บ่นั่นเขาต้องพึ่งเฮ็ดงัวก็ฮ้องใส่ละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันแซ่บ งัวกินให้อ้วน ภายใน15มื้อนี่เห็นผลเลยพี่น้อง2อาทิตย์ ไม่เกิน2อาทิตย์ คนให้มันละเอียดให้มันละเอียดดีๆเด้อพี่น้องเด้อ อย่าให้เป็นก้อนเด้เป็นก้อนมันสิเป็นเหลาโท่เด้ คนให้มันละเอียดตั้งแต่ในคุที่เราไปเทลงถังแล้วมันสิคนยากเพราะมันถังมันลึก หลังจากเรา นี่พี่น้องใกล้สิเต็มถังแล้ว คันเราใส่น้ำเต็มถังแล้วบัดนี้ เรามาคนแล้วมาเพิ่มมันสิล้นถังนี่พี่น้อง นี่คือกากน้ำตาลพี่น้อง กากน้ำตาล แล้วแต่มักหน่อยหลายได้พี่น้องเด้อบ่จำกัด ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง กากน้ำตาล ใส่โล2โลก็ได้ มีหน่อยก็ใส่หน่อยพี่น้อง กากน้ำตาลก็คนให้มันละเอียดเด้พี่น้องเด้ ถ้าเราบ่คนข้างใต้มันสิเป็น แคนเป็นตอนเด้ เราต้องคนให้มัน ละลายละเอียดละเอียดพี่น้อง มันละลายคักๆ
ครับ
ละลายแล้วเราก็เทลงถังคือเก่าพี่น้อง ใกล้สิเต็มถังเลยพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายนี่พี่น้องถ้าเฮาเป็นงัวขุน สำหรับงัวขุนนี่ใส่กากใส่อันปุ๋ยยูเรียพี่น้อง3กิโลต่อถัง200ลิตร แต่ว่าถ้าเป็นงัวแม่พันธุ์ เฮาเอาออกเลยพี่น้องเด้ออันนี้ผมงัวแม่พันธุ์ผมสิบ่ใส่แต่ว่าเอามาให้เบิ่งซื่อส่วนประกอบมันพี่น้อง เพราะว่าเป็นงัวแม่พันธุ์บ่ใส่พี่น้อง แล้วก็ใส่ แนวใส่นี่ก็คือนมแมวพี่น้อง นมแมวนี่เป็น มาใส่เพื่อหยังแต่งกินพี่น้องให้มันหอม มันหอมพี่น้องมันหอม มันสิหอมเย็นๆออกกินน้ำหอมบ่พี่น้อง หอมบ่ นมแมวได้พี่น้องเด้อใส่2ขวด ต่อน้ำ200ลิตรเด้อพี่น้องเด้อใส่นมแมว หลังจากนั้นเขาเติมน้ำให้เต็มพี่น้องเติมน้ำเต็มแล้วก็ เติมน้ำให้เต็มเลยพี่น้องหลังจากเติมน้ำเต็มแล้วก็ปิดฝา ปิดฝาแล้วเอาเข้าใส่ห่มไว้พี่น้อง2ชั่วโมง2ชั่วโมงเอามาใส่ได้เอามาหดอันเฟื่องก็ได้พี่น้อง เฟื่องให้งัวกิน หดมือละบัว หลังจากเฮาอัน ใส่ วัตถุดิบลงไปเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเฮาเติมน้ำให้เต็ม ให้น้ำเต็ม หลังจากน้ำเต็มแล้วเฮาเติมให้เต็มเลยพี่น้อง เติมใส่เลยพี่น้องเติมให้มันเต็ม พอให้ไม่ได้200ลิตร หลังจากน้ำเต็มแล้วพี่น้อง ปิดฝาเลยพี่น้อง ปิดฝาเก็บไว้ในห่มเด้อพี่น้องเด้อ เก็บไว้ในห่ม ได้2ชั่วโมงเอามาใส่ได้เลยพี่น้องมันก็เป็นทันทีเกิน2ชั่วโมงขึ้นไป ก็ใส่ได้กับงัว ที่เฮ็ดนี่ใส่กับงัวแม่พันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับงัวขุนต้องใส่ปุ๋ยยูเรียอันนี้มันเฮ็ดงัวแม่พันธุ์ ก็เลยบ่ได้ใส่พี่น้อง แต่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ ก็สินำสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านั่นล่ะ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ